ท้องฟ้าแจ่มใสครับวันนี้ สวัสดีทุกคนนะสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะสวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนเลย ร้อนแบบโคตรโคตรร้อนอะวันนี้ โอเคครับ นี่ อ่ะ ประเด็นเลยครับวันนี้ มาลองรถกันสักหน่อยครับ เอ่อรถเกี่ยวข้าวโพดนะ เจ้าช้างไวไฟ หัวเกี่ยวลำพวนการช่าง เอ่อ คลิปนี้ ในตัวรถจะไม่ใช่ ระบบตู้นวดเดิมแบบที่เราเคยถ่ายไปในคลิปก่อนๆนะ คืออันนี้ทำใหม่อย่างที่บอกว่าเอารถไปเข้าอู่ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ ว่า เอารถไป เข้าอู่มานะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามา ติดตามชมกันเลยครับว่า จะเป็นยังไง คือทำ หัวเกี่ยวมาแล้วไอ้ทำ ตู้มาใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะพา ไปเดินดูในรอยกันเลยนะครับ นี่ นี่ก็ เจ้าของไร่นะครับ หักข้าวโพดมาจาก อีกที่หนึ่ง จากหน้าบ้าน อันนี้คืออันนี้คืออยู่ในไร่นะแต่หักข้าวโพดที่เขาหักมานี่ ที่ว่าใส่ถุงกำลังใส่รถนี่คือเอามาจากหน้าบ้านนะครับ ริมน้ำอ่ะ ริมน้ำน่านรถเกี่ยวมันเกี่ยวไม่ได้ไง ก็เลย เอาใส่หักใส่ถุงมาว่ามีหน่อยเดียว ก็มาใส่รถนะครับนี่ที่นี่เป็นข้าวโพด พันธุ์อะไรเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะแต่ข้าวโพดดีนะครับข้าวโพดดีคราวนี้ใช้ได้เลย มีเถาเนี่ยหน่อยมีมีเถานิดหน่อยครับแต่ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับสำหรับ ปากเกี่ยวชุดนี้นะ ก็เดี๋ยวจะลงไปถ่ายในรอยให้ดู ปากเกี่ยวเป็น ปากเกี่ยวอันเดิมนะครับที่ในคลิปก่อนๆ แต่เอารถเกี่ยวไป ทำระบบตู้ใหม่นะครับ ถ้าผมพูดติดๆขัดๆไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ ไม่ค่อยเข้าใจพูดเหมือนกัน นี่ครับสไตล์การเกี่ยวของเขาครับ กดต่ำครับ ติดพื้น ไม่มีที่จะ มากดครึ่งต้นอะไรอย่างนี้นะ คือกดต่ำติดพื้นตลอดนะครับ ข้าวโพดนี่แห้งนะครับไม่ค่อยสดเท่าไหร่ เดี๋ยว ผมจะถ่ายยังไงวะนะ แม่ ใบมันเยอะเนาะ เดี๋ยวแหวกให้ดูแล้วกัน รอยที่เกี่ยวไปแล้ว ว่ามีออกหรือไม่ โอเคเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ โอ้ย เอ๊เดี๋ยวเราดูที่รถเกี่ยวเพิ่งเกี่ยวไปไม่ใหม่เลย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นเลย นะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างมีร่วงหล่นไหมเอาเอาตรงนี้เลยเนี่ย เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมแหวกให้ดู โว้ แทบจะไม่มีเลยนะ พูดถึง อ่ะ นี่ครับโห ไม่ร่วงเลยครับนี่ แบบแทบจะไม่มีนะ เอาตรงนี้ก็มั่ง นี่ ไม่มีครับในร่อง มีไหม ในร่อง ไม่มีเลยครับมัน ผิดกับ อันที่แล้วเยอะมากอันที่แล้วก็ไม่ออกนะอันที่แล้วก็ว่าไม่ค่อยออกนะเจออันนี้ไปยิ่งกว่านะ ดู นี่ ตามแกนโอ้ตามแกนไม่มีอยู่แล้วสบายสบาย นี่ตามแกนไม่มีอยู่แล้วแหละ นี่ ไม่มีออกครับดู เนี่ยรถเกี่ยวเพิ่งเกี่ยวไปใหม่ๆเลยนะรอยนะ ไม่ต้อง เดี๋ยวจะหาว่าผมแบบเออกักแบบ แบบไอ้กวาดไว้แล้วนะแล้วก็มาดูเนี่ยอ่ะยังดูตรงนี้เลยในร่องเลย ในร่องมันจะไม่มีอะไรแบบคุมมันจะเห็นชัด ดูดูในร่องดูไม่มีครับไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยครับโอ้โหสุดยอดมากครับนี่ ชุดนี้ครับ สนใจติดต่อได้ครับ สำหรับ โอ้ต่อหัวเกี่ยวข้าวโพด พร้อมเอ่อระบบชุดตู้นวดนะครับก็อู่ลำพวนการช่างเรานะครับนี่ฝักไม่ใช่เล็กๆนะเออฝักก็พอได้นะเนี่ย แต่ก็ไม่มีออกกันแล้วกันนะฝักขนาดเนี้ย คิดดูนะครับนี่ ไม่มีออกนะครับ นี่ผมก็ ต้องขอโทษด้วยนะ ผมก็ไม่รู้จะถ่ายยังไง ให้มันแบบให้ผู้ชมดูว่ามันไม่ออกจริงๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงลอง ก้มดู เนี่ยในร่องอะ ในร่องคือ ถ้ามันออกมันจะเห็นชัดนะครับเพราะว่ามันแบบไม่มีพวก เหมือนใบมาคุมตรงในร่องเฮ้อ่ะอ่ะตรงนี้อ่ะ นี่ มีไหม ไม่มีนะ เนี่ยอันนี้ร่องเล็ก ไม่มีเลยนะทุกคน เป็นไปได้ไงครับแต่เป็นไปได้แล้วครับ แทบจะไม่มีร่วงถามว่ามีไหมผมผมว่า ก็น่าจะมีนะสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์กับสองเปอร์เซ็นต์นะ ที่ออก แต่ส่วนมากจะไม่ออกหรอก เราถ้าคนแบบ ที่เขาดูเป็นจริงๆเขาสังเกตเลยนะครับ เนี่ยรถวิ่งเนี้ยคือสังเกต ทางท้ายได้เลยว่าจะไม่มีเลย มีแต่ผงนะที่ออกข้างหลัง เดี๋ยวไปดู ทางปลายที่บ้างครับ ดูทางนี้นะเยอะแล้ว โคตรคันเลยนะทุกคน นี่ครับ ลุงพวนครับนี่ ผมรู้ยังไงลุงพวนก็ดูคลิปนี้นี่ มีแกนมีอะไรนะ แต่ไม่มีเม็ดเลยนะนี่ดูดูได้เลยนะ นี่ ส่งงานเลยส่งงาน ส่งงานตู้นวดใหม่ส่งงานตู้นวดใหม่นี่ ไม่มีครับไม่มี ไม่มีร่วง อ่ะ เราคนจะหาว่า ทำไมไม่ดูตรงกลางตอที่มันแบบโดโดขึ้นมามั่งเลย เนี่ยที่มันโดโดเนี่ยเอากลางตอนะครับ แหวกเข้าไป มีไหมดูสิ ไม่มีครับ มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์ครับ อู่ลำพวนการช่างนะครับไม่มีฝังเอ้ยไม่ผิดหวังแน่นอนโถ พูดตัว อันนี้จะเป็นคันนานะครับนี่ตรงกลางนี่จะเป็นคันนา มันก็เออออกจากรกๆหน่อยนะครับมันเป็นที่นาแล้วก็ไปทำไร่อะยังไงก็รกแถวบ้านผมนะ นี่ครับ นี่ก็เก็บข้างคันนาคือจะเหลือร่องไว้นะครับ ตรงไหนที่ร่องมันไม่ตรงเพราะรถไถบางทีเขาก็ไม่ได้หยอดตรงอะไรขนาดนั้น ตรงไหนที่ไม่ตรงอ่ะคือเขาจะคอยถอยหลังเก็บเอา นี่ ข้างๆนี่ก็มีเถาเต็มเลยนะ อ่า ไม่มีพันนะครับรถเดินตลอดนะครับ ห้าแถวเต็มนะฝักใหญ่ๆ คือ ต้องยอมรับนะครับว่า ทั้งคล่องนะครับแล้วก็ ไม่ออกนะครับไม่เสียหาย แล้วเดี๋ยวเราจะลองเอา ตู้นวดหรือว่าซี่รอบชุดนี้นะครับ ไปลองเกี่ยวข้าวด้วย อีกเดือนหน้านะครับเดือนหน้าเดี๋ยวได้เห็นกันแน่ คันนี้เกี่ยวข้าวนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับ โอ้ยผมเดินเหนื่อยนะอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อย ที่มันยาวนะครับ ตรงนี้ประมาณสิบกว่าไร่นะครับ นี่ครับตรงนี้หนาครับนี่ครับ หนาครับ เดินสะดวกครับ นี่ เดินสบายๆครับ ข้าวโพดไหลโคตรดีอ่ะ ดีสำหรับแถวบ้านผมนะแถวบ้านคนอื่นอาจจะได้เยอะกว่านี้นะ เก้าไร่ตรงนี้นะครับ อุ้มนี้อุ้มที่สี่นะครับและยังเหลืออีกนะครับ กดต่ำนะครับตลอดไม่มีมายกครึ่งต้นแน่นอนครับกับทีมงานนี้ครับ เอ่อใครสนใจหัวเกี่ยวลำพวนการช่างนะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด ห้า เก้า หนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวเราดูตอนที่รถนะครับเลี้ยว โคตรคัน โอ้โห เราดูตรงรอยเก่าที่รถเลี้ยวไปดีกว่า นี่ เห็นเขาบอกกันว่าถ้ารถมันเลี้ยวบนถนนแล้วมันยิงพวก ฟางพวกอะไรมาเนี่ย มันจะเห็นพวกเม็ดออก เรียกได้ว่าไม่มีเลยนะเดี๋ยวเราไปดู ข้าวโพดกันบ้างว่า สีสันเป็นไงบ้าง โอเคครับตอนนี้ก็เทแล้วนะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะโอ้โหโคตรคันเลย แดดก็โคตรร้อนเลยจังหวัดพิจิตรเนาะ นี่รถลากข้าวโพดสองคันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ดีไหมอย่างเงี้ย ค่ะข้าวโพดดีไหมอย่างเงี้ย คนขับบอกดีนะข้าวโพด เออมาดูเรื่องความสะอาดเลย ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว เป็นไงบ้าง จับขึ้นมามีอะไรไหม ไม่เห็นมีเลย ก็สะอาดนะครับ รถเกี่ยวเจ้าช้างมันสะอาดอยู่แล้วแหละเอาจริงแล้ว แต่มันก็อยู่ที่พวกระบบตู้นวดด้วยนี่เหลืออีกหน่อยนึงนะครับ สีข้าวโพดก็จะเป็นประมาณนี้ เอามากันต่อครับ เดินแบบช้าๆชิวๆครับ เอ่อ ก็ ให้ดูไปแล้วเนาะสำหรับรอย นะครับใต้ ใต้ฟางเอาเรียกใต้ฟางก็แล้วกันใต้ฟางใต้อะไรนะครับให้ดูไปแล้วเนาะ โอเค ผมจะได้ไม่ต้องเดินลงไปแล้วเพราะว่าร้อนมากนะครับต้องเข้าใจกันด้วยเนาะ นี่ก็ดูบรรยากาศข้างบนครับ ก็เห็นเหมือนกันนะเห็นรถทำงานนะครับ เดี๋ยวเดินไป ดูรอยที่หันมาทางนี้ ดูชุดปากกันบ้างว่าดูเข้ายังไงนะ กดต่ำตามสไตล์ครับ กดถึงดินครับปาก ละอองไม่โคตรคันเลยนะ ข้าวโพดแห้งนะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้เดินแบบเดินตามรถนะโอ้โหร้อน ใครๆก็รู้นะ น่าติดแอร์เหลือเกินในรถเกี่ยวเนี่ย ไม่งั้นไม่ไหวอะ ดูซูมเอาก็แล้วกันนะครับ เอามาดูกันต่อครับ เดี๋ยวจะจบคลิป และเพราะว่า หมดแล้วนะเหลือแค่นี้เอง นี่ครับการเกี่ยว สไตล์เขานะ ไปช้าๆเนิบๆ เพราะว่าไม่รีบ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ที่ให้ดูไปก็ส่งงานนะครับว่า ระบบ ซีรอบใหม่นะ เป็นยังไงกันบ้างการร่วงหล่นเสียหายนะครับก็ดูกันเอานะครับจากต้นคลิป ก็เกี่ยวปกตินะ นี่ เอี่ยมละหมด แถวนี้แห้งแล้งนะครับ ตอนนี้น่าอยู่ตำบลอะไร น่าจะอยู่ดงชะพูมั้ง จังหวัดพิจิตร นี่ครับเจ้าของรถเกี่ยว เดินมาแล้ว เสียจิ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปดูตอนเทข้าวเลยก็คือเสร็จแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เขา เข้ามาดูนะครับ ที่เข้ามาติดตามกันนะครับร้อนมากตอนนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ ก็ นั่นใครมา เฮ้ยใครมา เสี่ยพจน์มาจากไหน แล้วเขาตั้งนานแล้วเพิ่งมาเนี่ยฮะเสี่ยพจน์ เสี่ยพจน์ที่พี่การชอบถ่ายบ่อยๆนะ ที่ว่ารถพี่พจน์อะไรเงี้ยที่เขาจะพูดอย่างเงี้ย นะครับนี่ เอา เสร็จแล้วคือข้าวโพดเนี่ยผมได้ข้อมูลมาแล้วเป็นข้าวโพดพัน สามเก้าเก้า อายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบวันนะครับ หรืออาจจะยืดกว่านั้นนะ แต่แปลงนี้น่าจะหนึ่งร้อยสิบสองวัน อ่าโอเคก็รู้ข้อมูลกันแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับ ที่มากดติดตามผมนะครับถึง หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับตอนนี้ก็โอ้โหกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย อู่ลำพวนการช่างครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด ห้า เก้า หนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณด้วย เข้าไปถ้าใครสนใจนะครับถามกันได้ครับนี่ สำหรับปากเกี่ยวพร้อมระบบตู้นวดนะครับ อยู่ เอ่อสุโขทัยกงไกรลาดนะครับไม่ไกลจากพิโลกสักเท่าไหร่ โอเคคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ